ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมนิวศราวุฒิคงมีคุณ ในตอนที่ 4 นะฮะ ตอนที่ 4 แล้ว กูจะมาถึงจุดนี้ จริงๆ พี่นิวได้ถ่ายไปแล้วแต่ ที่ถ่ายพี่นิวหลุด ขนาด skin ก็หลุด เดี๋ยว ก็ใส่ skin ใหม่ก่อนครับคนดู skin หลุด ตัวคนก็หลุด หาก่อน เซิร์ฟพังปะนี่ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ตัวละคร overload ตัวละครผม overload เฉยครับคนดู เปลี่ยน skin วันที่ 21 แล้วผมไปแอบเล่นนิดหน่อย ก็คือคลิปผมหลุดไม่มีอะไรหรอกคลิปหลุด เกิดไปรีเครื่องแล้ว โอ้ครับ นี่แหละคือความหลัง ก็ตลกคนดู ตลกเรื่องมากตลกเรื่องมากดึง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  แต่ผมอยากรู้ว่าซอมบี้มาได้ไง โอ้ย ไม่ได้ ถึงฉันจะโดนอะไรจัดการก็ตาม หายได้ปะ ยานี้ทำให้หายได้ ไอ้ด้านหลังเข้า กินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อ เอ้ ย อ้อ ไม่ยอมกลายเป็นซอมบี้หรอก โอ้ my god ปวดทุกทีด้วย รับของดีกว่า ชุดเกราะแตกไม่เหลือชิ้นดีแล้วครับ ทุกคน ชุดเกราะแตกไม่เหลือชิ้นดีแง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  ชุดเกราะไม่เหลือชิ้นดีเลยแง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  เจ็บ ต่อ ไล่ปลูกไล่ปลูก ไล่ปลูกครับไล่ปลูกคืน โอเคเรียบร้อย อันนี้ต้องเก็บไว้ในตัว มีระเบิดควันไม่ใช่เหรอ ไประเบิดควัน ระเบิดลม ขอให้ได้ของดี โอ้ยอย่าเบียดหนู มีกาเบื่อด้วยหว่า <coughs> กลิ่นอะไรวะเนี่ย ผมได้กลิ่นอะไรไม่รู้คนดู ไม่ใช่กลิ่นในไมน์คราฟนะ โอ้ดู แน่นอน นอน นอนนะครับนอน ทุกคนเอาเตียงแยกกันนะ ตรงนี้ นี้เตียงสองครับเอาไว้ตรงนี้ จะ นอนจะได้กด save ของใครกดของมันนะครับ จะได้ save ของใครของมัน เชิญ แดก โอเค ตอนนั้นผม <laughs> ผมได้วาร์ปกลับไปวาร์ปของทุกอย่างมาแล้วนะฮะ ก็คือ ผมทำแค่นี้ปุ๊บ ที่เก็บมาไม่เลย เอา เอานี่ไป อย่า โอ้ my god แปดแบงค์ วันที่ 22 แล้ว ลงไปยากจัง ลงไปยากจัง โอ้ย ตก เก็บของ โง่ๆกลับเข้าไป ของโง่ๆเยอะมาก นี่ไงชุดสำรอง ตกใจไปเผยยิงโกเลม กลับขึ้นไปก่อนครับทุกคน ตามซ้ายตามขวาไปแล้วนะฮะ เพราะว่ามันไม่แน่ใจมากว่าจะอันไหนจะลงสลับกันแต่ไม่แน่ใจ อย่าลืมไปดูตอนที่ 1ด้วยนะครับ ตอนที่ 1 <laughs> นั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ บาย